ครับ สวัสดีครับ สตอรี่พรีเมียร์ลีกก็ กลับมาอีกครั้งหลังเกม คอมมูนิตี้ชิลด์นะครับลิเวอร์พูลกับคริสตัลพาเลซซึ่งจบเกมเสมอไป 2-2 ต้องดวลจุดโทษนะก็ลิเวอร์พูลนะฮะยิงแม่นน้อยกว่า นะครับก็เลยพ่ายจุดโทษให้กับทางคริสตัลพาเลซไปนะครับ ทำให้ นะครับทางคริสตัลพาเลซนะ ได้แชมป์นะครับคอมมูนิตี้ชิลด์เป็นครั้งแรกเลยนะฮะใน ตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรมานะครับซึ่งยินดีกับทางคริสตัลพาเลซด้วยนะครับที่นะครับก็ถือว่าทำได้ดี นะครับแต่ลิเวอร์พูลก็มีจุดที่ดีและจุดที่ด้อยหลายจุดนะจะเป็นนักเตะใหม่ที่เข้ามาจะเป็นฟลอเรนเวียตนะครับทางเป็น เอกิติเก้นะครับฟริมปงก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมที่ต้องทำหน้าที่นะครับและเคอร์เคสด้วยนะครับก็ถือว่านักเตะใหม่ที่เข้ามานะครับก็สามารถที่จะเล่นร่วมกับทีมได้อย่างดีซึ่งจะส่งผลดีในเกมแรกที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้าน รับบอร์นมัธในวันศุกร์ที่ 15 สิงหาคมที่ถึงนี้นะครับเป็นเกมแรกของพรีเมียร์ลีก ลิเวอร์พูลนะอาจจะพ่าย ในการ ดวล กับ คริสตัลพาเลซนะในศึกการกุศลนี้แต่ถ้ามองให้ดีนะครับ ใครที่เป็นแชมป์นะครับคอมมูนิตี้ชิลด์ที่ผ่านๆมานะ13 ปีย้อนหลังนะครับ ถือว่า ไม่สวยนะจบไม่สวยมีเพียงแค่ปี 18/19 นะครับที่แมนซินะครับเป็นแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์ ได้จบลงด้วยการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก นอกนั้นก็เป็นรองแชมป์บ้างอันดับ 3 บ้างอันดับ 6 อันดับ 7แต่ลิเวอร์พูลเองนะเคยเป็นแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์นะครับ แต่ก็ต้อง จบลงด้วยอันดับที่ 5 อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ไม่น่าเป็นนะฮะคำว่าเป็นแชมป์อาถรรพ์นะฮะนั้นแล้ว น่าจะเป็นสิ่งที่ ดีนะมุมมองของเรานะฮะในสายหมูป่ะ <laughs> เขาว่าไอ้นะการเป็นแชมป์นี้ถ้ามันเป็นแชมป์อาถรรพ์ก็จะเป็นไปเลยดีกว่า นะไม่แน่นะว่าโมซาลาห์เอยนะฮะแม็กอลิสเตอร์เอยหรือเอเลต จงใจนะฮะยิงไม่เข้านะ เพื่อนะเพื่ออะไรเพื่อที่ไม่ต้องการเป็นแชมป์ นะฮะแม้แต่ในเกมนะฮะถ้ามุมมองเนาะ ทำไมปล่อยให้ตีเสมอทั้งสองลูกนะฮะ นำก่อนทั้งสองครั้งนะแต่ก็ให้ตีเสมอนะก็ไม่แน่นะ คือลิเวอร์พูลไม่อยากเป็นแชมป์นะเพราะสถิติมันบอกไว้อย่างนั้นนะ คือไม่เชื่ออย่าลบหลู่ <laughs> นะครับ ก็มันเป็นอย่างนั้นนะ13 ปีนะครับ มีครั้งเดียวที่ได้แชมป์ แล้วใครอยากเป็นนะครับ เนาะ ก็ย้อนหลังไปนะฮะเอาสถิติคร่าวๆเดี๋ยวป๋าเวชก็จะบอกให้นะครับ ก็จะมีนะฮะตั้งแต่ปี 2511/12 นะครับ ซึ่ง ทาง แมนยู นะครับ เป็นแชมป์นะครับ เป็นแชมป์แล้วในปีนั้นนะครับ ในปีนั้นรู้สึกว่า ดูว่าถึงนะรู้สึกว่า แมนยูจะได้แค่รองแชมป์นะครับ ปี 12/13 นะครับแมนซิเป็นแชมป์จบด้วยการเป็นรองแชมป์นะครับของพรีเมียร์ลีกนะฮะ ปี 13/14 นะครับแมนยูเป็นแชมป์อีกนะครับแต่จบอันดับ 7 นะครับ ปี 14/15 นะครับอาร์เซนอลเป็นแชมป์ จบอันดับ 3 นะครับ ปี 15/16 นะฮะ อาร์เซนอลเป็นแชมป์อีกนะครับจบอันดับ 2 นะครับ ปี 16/17 นะฮะแมนยูเป็นแชมป์ จบอันดับ 6 นะครับ ปี 17/18 นะครับ ปืนใหญ่เป็นแชมป์อีกนะครับก็ จบอันดับ 6 นะครับ ปี 18/19 เนี่ยปีนี้ที่แมนซิเป็นแชมป์และเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับ ปี 19/20 นะฮะ แมนซิเป็นแชมป์ แต่จบด้วยการเป็นรองแชมป์นะครับ พรีเมียร์ลีกนะฮะ ปี 20/21 นะฮะ ปืนใหญ่เป็นแชมป์ และจบอันดับ 8 เลยนะครับ ปี 20/23 นะฮะ เพราะว่าปี 21/22 นี่ไม่มีการแข่งขันนะเป็นช่วง โควิดนะครับ ก็มาปี 20/23 นะลิเวอร์พูลเป็นแชมป์ ก็จบลงด้วยอันดับ 5 นะครับ และปี 23/24 อาร์เซนอลเป็นแชมป์จบด้วยรองแชมป์ และปีผ่านมานะ แมนซิเป็นแชมป์และจบลงด้วยการเป็น อันดับ 3 นะครับ ก็บอกสถิติบอกชัดเจนนะยิ่งคนอังกฤษเนี่ยคนต่างประเทศจะเชื่อสถิติมากนะครับว่าถ้าใครนะโชคร้าย ได้เป็นแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์นะฮะ คุณ หมดโอกาสการที่จะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก แบบ แน่นอน <laughs> นะครับโอกาสน้อยมากนะครับฉะนั้นแล้วก็ จึงน่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะฮะสำหรับ การที่ เรานะฮะแฟนหงส์เด็กหงส์เดอะคอป ที่ทีมเรานะครับไม่เป็นแชมป์ คอมมูนิตี้ชิลด์นะฮะ <laughs> ไม่งั้นแล้วนะโอกาสที่ เราจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกเพื่อป้องกันแชมป์ในฤดูกาลนี้ จะลดน้อยถอยลงไปอย่างมากเลยนะครับนะความเชื่อนะบางคนเชื่อเลยแหละว่า อย่าเป็นอย่าเป็นนะบางคนบอกว่าลิเวอร์พูลอย่าเป็นเลยนะแชมป์ปีแชมป์นี้นะ ปล่อยไปเลยนะฮะ เพื่อเราไป นะ ลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกแชมป์พรีเมียร์ลีกดีกว่าเพราะว่าถ้าคุณเป็นแชมป์เนี้ยโอกาสที่จะเป็นแชมป์ ยากมากนะฮะ เพราะสถิติมันบ่งบอกไว้อย่างนั้นนะไม่เชื่อก็ไม่ได้ <laughs> นะแต่นะฮะ ก็ มาดูกันนะว่าอย่างที่บอกว่า นักเตะใหม่ของเรานะจะเป็นฟลอเรนเวียตจะเป็น ฟริมปงจะเป็นนะครับเอกติเก้จะเป็นเคอร์เคสนะครับที่เข้ามาใหม่ นะครับก็ทำหน้าที่ได้ดี ครับประสานกับเพื่อนร่วมทีมนะฮะทั้งแดนหน้านะครับโดยเฉพาะที่ เอติเก้ฟลอเรนเวียตนะครับแล้วก็ฟริมปงนะจะเสริม ตัวหน้าเกมลุกนะได้อย่างหลากหลายลูกแรกก็เกิดจากทางเอติเก้นะครับที่ ยิงนะอย่างสวยด้วยนะฮะ ลูกสองก็เป็นฟริมปงนะฮะกึ่ง และกึ่งยิงกึ่งผ่านนะฮะ ไม่แน่ใจว่าเป็นยิงเองหรือว่ายิงเปิดบอลผ่านมาให้เพื่อนนะครับ แต่ก็เข้าประตูไป นะครับก็ถือว่ามันเป็นสิ่งที่ บอกว่าฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลน่าจะเริ่มต้นได้ดีนะเมื่อนักเตะที่ซื้อเข้ามา สามารถ เราว่า smooth นะร่วมกับเพื่อนร่วมทีมได้อย่างดีนะและ แม้เกมนี้จะเป็นการแข่งขันแต่มันก็เป็นการแข่งขันแบบการกุศลเนาะอาจจะใส่ไปเต็มที่ แทคนิคต่างๆที่ทางอาร์เนอร์สล็อตเตรียมไว้อาจจะยังไม่เผยไตนะครับอาจจะยังไม่เผยไตก็เพียงแค่ เล่นไปตามเรียกว่าอะไรนะ หน้าที่ที่ต้องเล่นนะเพราะว่าเขา อาจจะแบบบังคับก็คือแชมป์พรีเมียร์ลีก กับแชมป์เอเอฟคัพจะต้องมาเตะ บอลถ้วยนี้กันนั่นเองนะครับ ของจริงนะจะเกิดขึ้นในวันศุกร์ที่ 15 นะครับเมื่อลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับการมาเยือนของบอร์นมัธนะครับ ลิเวอร์พูล จะเป็นจ่าฝูงนะครับในวันแรกเลยหรือเปล่านะครับจะขึ้นบัลลังก์จ่าฝูงเลยหรือเปล่านะครับ และจะเถลิง บัลลังก์ยาวไปถึง38นัดได้หรือไม่นะนี่คือโจทย์ที่ยากของลิเวอร์พูลที่จะต้อง ทำในแต่ละแมตช์นะฮะคือ ดูนะครับครับเคส by เคสนะครับก็คือดูไป ทีละแมตช์นะฮะเพราะคู่ต่อสู้ของเรา จะเจอ หนักบ้างเบาบ้างนะครับเนาะแต่ละทีมมีศักยภาพ ก็อาจจะไม่ต่างกันมากเท่าไหร่นะก็จะเป็นทีมหนักจะเป็น แมนซิอาร์เซนอลเชลซีนะครับแมนยูสเปอร์นะครับ จะเป็น พวก ทีมกลางๆมาหน่อยนะจะเป็นพวกฟอเรสต์นะครับพวกทาง ที่ขึ้นมาใหม่อย่างทางลีดทาง เบอร์ลี่แล้วก็ซันเดอร์แลนด์ต่างๆที่เข้าขึ้นมาแล้วก็ไม่แน่นะฮะ อย่าดูถูกเพราะทุกทีมก็มี เท้าเตะเหมือนกันนะฮะอันแล้วก็ลิเวอร์พูลฤดูกาลผ่านมาก็ แพ้ไป3นะครับถ้าเสมอเยอะหน่อย ทำอย่างไรให้ปีนี้ฤดูกาลนี้เราแพ้น้อยและเสมอน้อยที่สุดนะครับเพื่อที่จะเก็บชัยชนะ ตุนคะแนนนะครับให้มากที่สุดนะฮะ คือเลี้ยงตัวเองให้อยู่ที่สุดอย่าไปพ่าย อย่าไปแพ้ในเกมที่มันไม่น่าแพ้นะครับ เจอ นอกบ้านนะครับต้องพยายามเก็บชัยให้ได้ที่สุด และในบ้าน ก็ต้อง นะคว้าชัยนะ ให้ได้ มากเช่นกันนะครับทำอย่างไรนะฮะโอกาสแพ้ให้มันน้อยที่สุดนะครับ เพราะอย่าลืมว่า ลิเวอร์พูลไม่ได้เล่นเพียงแค่ถ้วยเดียวนะครับ มีทั้ง4ถ้วยนะครับทั้งพรีเมียร์ลีก FA ครับนะครับลีกครับแล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ซึ่ง นะครับมันก็จะ ช่วงแรกๆนะช่วงฤดูกาลต้นฤดูกาลอาจจะไม่หนักนะเพราะมันอาจจะมีแค่ พรีเมียร์ลีกอย่างเดียวแต่พอเริ่มไปกลางท้ายปีนะครับมันจะเริ่มมาแล้วนะครับ บอลลีกเอยนะครับบอลถ้วยเอฟเอคัพเอยและบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจะเริ่มมา แมตช์ของการแข่งขันมันก็จะมากขึ้น นี่การบริหารนะครับบริหารนักเตะในทีมก็จะยากขึ้นนะครับบางคนอาจจะเจ็บ หรืออย่างเช่นนะนักเตะแอฟริกันเนชั่นคัพต้องไปเตะเนชั่นคัพที่แอฟริกาช่วง อาจจะเป็น ต้นปีนะฮะปีหน้ามกราอย่างเงี้ย จะหายไป อันนี้เราจะต้องมาหาตัวแทนอย่างของเราก็คือซาร่าที่ต้องไปนะครับ มันก็จะส่งผลให้ทีม นะได้ดังนั้นก็ต้องวางแผนกันนะว่าช่วงที่ซาร่าไม่อยู่ ใคร จะมาเล่นตำแหน่งแทนจะเป็นเอเลตไหม ถ้ายังอยู่นะถ้ายังอยู่จะไม่ย้ายทีม หรือจะเป็นใครจะเป็นทางกิติเก้หรือไม่อย่างไรที่จะมาแทนต่างๆหรือจะเป็นใครก็แล้วแต่ทางสตาฟโค้ชของทางลิเวอร์พูลจะจัดสรรลงไปแต่ก็อย่าลืมว่าเราเป็นผู้เล่น คนที่ 12 นะของลิเวอร์พูลที่คอย support นะให้กำลังใจ จะแพ้ ชนะเสมออย่างไร เราก็ยังเชียร์อยู่นะมีบ่นบ้าง โมโหบ้าง ก็ธรรมดานะแต่สุดท้ายเราก็ยังคงเชียร์ทีมลิเวอร์พูล เพราะเราคือเดอะค็อป เราคือเด็กหงส์นะฮะที่ ถวายจิตวิญญาณนะให้กับทางลิเวอร์พูลแล้วยิ่ง เมื่อ ช่วงพัก แล้วพักฤดูร้อนนะปีสั้น ข่าวเศร้าของลิเวอร์พูลก็คือทาง ลิเวอร์พูลเราได้สูญเสียนักเตะสำคัญนะก็คือดิโอโกโชตาและอังเดรผู้น้องของทางโชตา จากเหตุของรถยนต์นะครับที่สเปนเมื่อ 3 กรกฎาคม 68 นะครับก็ถือเป็นข่าวเศร้าที่สุดของสโมสร นะเราสูญเสียนักเตะที่มีคุณค่านะครับ ไปแต่ทางลิเวอร์พูลก็ ดูแลนะครับ support ครอบครัวของทางโชต้าอย่างดีนะครับก็คือ ไม่ได้ยกเลิกนะครับสัญญาของโชต้า ลิเวอร์พูลจะคงจ่ายนะค่าเหนื่อยให้กับทางครอบครัวโชต้า จนกว่าจะครบสัญญาอีก2 ปีนะครับ ให้ ทุกสัปดาห์นะครับ และยังดูแล support นะครับ ลูกๆของโชต้า ให้เติบโตอย่างคุณภาพต่อไปด้วยนะครับนี่คือนะฮะมุมมองที่แตกต่างไปของทีมในหลายๆทีมที่จะทำได้นะลิเวอร์พูลสามารถไม่ทำก็ได้นะฮะ แต่ลิเวอร์พูลก็ยังทำยังดูแลนะครอบครัวของนักเตะ ของตัวเองอย่างดีที่สุดนะนี่นะฮะก็คือสิ่งที่ทำให้ทาง แฟนบอลลิเวอร์พูลทั่วโลกนะฮะ ซาบซึ้งใจนะเห็นว่านี่คือทีมที่เป็นทีมนะไม่ได้หวัง เพียงแค่ธุรกิจอย่างเดียวนะไม่หวังแค่มองแค่ว่าเงิน แต่เรายังมีมุมมองของนะ หัวจิตหัวใจที่มอบให้กับทางนักเตะแต่ละคนนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นกับสโมสรของเราก็คือลิเวอร์พูล นะครับก็ ถือว่า แม้เราจะพลาด แชมป์ คอมมูนิตี้ชิลด์ไป นะซึ่งจะดีกว่านะยังมีสี่ถ้วยที่ต้องลุ้นนะก็คือ พรีเมียร์ลีกนะครับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก FA คัพและก็ลีกคัพ นะที่จะ พุ่ง ไปเป็นแชมป์ ให้มากที่สุด แต่หลักๆถ้วยหลักที่ต้องป้องกันแชมป์ก็คือพรีเมียร์ลีกนะครับส่วนยูฟ่า FA คัพแล้วก็ลีกคัพ เป็นผลพลอยได้นะฮะที่จะเกิดขึ้น ก็ดูไปนะ แต่ถ้วยไปนะถ้ามันมี หวังที่จะได้นะครับก็ ทุ่มมันหน่อย แต่ถ้าดูแล้วมัน ไกลเกินไปก็ปล่อยนะครับเพื่อมาโฟกัส กับพรีเมียร์ลีก ให้มัน เต็มที่กับมันนะเพื่อป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีก ให้ได้ในฤดูกาลนี้ เพราะเป้าหมายหลักของลิเวอร์พูลคือ ป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีก ฤดูกาล 2025/26 อาร์เน สล็อต ตอนนี้เขา นะครับเต็มที่เพราะฤดูกาลผ่านมาบอกว่ามันเป็นผลผลิตจากคล็อปส่งต่อให้กับทางอาร์เน สล็อตแต่ฤดูกาลนี้ จะเป็นของเขาเต็มๆนะครับเขาจะไปชอบเต็มๆนักเตะใหม่ซื้อเข้ามาต่าง สล็อตก็มีส่วนตัดสินใจในการที่จะเลือกนักเตะเข้ามาดังนั้นแล้ว ปี 2526 25/26 นี้จะเป็นปีที่อาร์เน สล็อตจะต้อง นะครับรับผิดชอบเต็มตัวแล้วอันนี้เต็มตัวแล้วเป็นของเขาเต็มตัว นะทีนี้ ดูกันว่า เขาบอกว่า เป็นแชมป์น่ะยากยาก แต่เขาบอกว่าการรักษาแชมป์น่ะยากกว่าเป็นแชมป์ไม่รู้กี่เท่า จะจริงไหมมาดูกันว่าอาร์เน สล็อต จะมีของ หรือไม่ในปี 2525/16 นี้ และเราเหล่าลิเวอร์พูล สาวกทั้งหลายก็พร้อมที่จะเป็นกำลังใจ support ให้อาร์เน สล็อต ป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ให้ได้ นะครับ ถ้าคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมนะกด ติดตามนะกดไลค์กดแชร์ให้กับทางป๋าเวชนะครับในสตอรี่พรีเมียร์ลีก ที่จะมีมาเรื่อยๆนะครับเพราะฤดูกาล จะเปิดแล้วแล้วเราก็จะเจอกันเรื่อยๆนะครับก็ฝากไว้นะท่านใดที่สนใจ ดูนะฮะตอนนี้โมโนแม็กก็ ขยายเวลาพิเศษให้กับทางหลายๆท่านทางช่องทางของ AIS และก็ทาง โมโนแม็กโดยตรงนะก็ติดต่อดูเอานะฮะท่านใดที่ชอบดู ทาง ที่ถูกต้องทางพุทธศิลป์ดีกว่าอย่าไปดูตามช่องธรรมชาติเลย <laughs> นะครับดูแบบนี้ดีกว่านะเอาใจฝากให้เจอกันใหม่นะฮะโอกาสหน้า